ที่เหมาะกับการกับการอัดคลิป เพราะว่า
อ๋อยังไง
เราจะมาบอกทุกคนว่าเราจะแต่งงานกันเย้
แต่งงานครับ
เดี๋ยวเอฟเฟกต์จะขึ้นตรงนี้ ค่ะ ก็ แล้วเหมือนพอปีใหม่ เอ้ยก็เลยไปเออไปบ้านวิทย์อะไรเงี้ยไปไปมามาวันนั้นก็แบบเกิดว่าอ้าวตัวเองต้องแต่งงานปีนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่
เออ อะไรอย่างเงี้ย
ทั้งๆที่คิดไว้ว่าไง
คิดว่าแบบอีกสามปีจะแต่งงาน ก็คือตอนนี้คือเพิ่งยี่สิบเจ็ดอีกประมาณแบบสี่ปีป่ะ
ครับ
ถึงจะแต่งงานใช่ แล้วก็งงๆว่าต้องแต่งงานเลยเหรอ เออ ก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ แล้วคือมันเป็นมันเป็นเรื่องของความเชื่อยังไง ความเชื่อมันก็คือแบบว่าเหมือนเป็นคนมอญใช่ไหม แล้วคนมอญอ่ะนามสกุลเดียวกัน
อืม อืม
ก็แต่งงานแค่แค่หนึ่งปีอาจจะมีมีคนแต่งงานหรือยังไงเล่าให้ฟังหน่อยเธอไม่เคยเล่าดีกว่า
ประมาณว่า ในตระกูลหนึ่งอ่ะ มีงานสำคัญงานมงคลอ่ะ หลักๆได้แค่หนึ่งงานในหนึ่งปีจะไม่ทำทับกัน
อืม
ประมาณนี้ครับรู้มาแค่นี้แหละ
ใช่
อย่างเช่นว่าถ้ามีงานบวชก็คือ ถ้าคนอื่นในตระกูลเดียวกันจะจัดงานอ่ะก็ต้อง อิงตามงานบวชของแบบ ของครอบครัวแรกที่ออกปากอะไรประมาณเนี้ย
แล้วพอต้นปีอ่ะวิทย์แล้วได้ต้องพูดว่าวิทย์อ่ะเป็นคนที่นามสกุลยิ่งใหญ่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ในปทุมค่อนข้างแบบมีคนรู้จักมีมีคนใช้นามสกุลนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าพื้นเพวิทย์เป็นคนปทุมใช่ไหม
อืม อืม ครับ
เออแล้วแล้วทีนี้วิทย์อ่ะก็เลยต้องรีบไปจองคิวเหมือนเหมือนไปจองคิวนั่นแหละว่าแบบ เฮ้ยเราจะแต่งงานแล้วนะแล้วก็ ไปเข้าที่สภาสภาก็คือสภาตระกูลของวิทย์ว่าแบบเอ้ยน่ะเราจะจองคิวแต่งงานช่วงนี้เนี่ยมีใครจะแต่งงานไหม ใช่ ก็ แล้วแล้วแล้ววันนั้นที่วันที่ไปบ้านวิทย์ก็เลย สวัสดีปีแปปีใหม่ด้วยแล้วก็ให้พ่อแม่ให้แม่ คุยกับย่ากับพ่อวิทย์เนาะ
แจ็คพอตแตกเลย
ใช่ ว่าเออแบบเนี่ยจะขอลูกสาวแต่งงาน แล้วแม่ก็คือให้ง่ายมาก แม่คือแบบว่าอ๋อได้เลยเนี่ยอายุอายุมากแล้วไปเลยแต่งงานเลยก็ได้อะไรอย่างงี้ แต่เราก็ยังงงๆวันนั้นวันนั้นก็คืองงๆเนาะ
อืม อืม
ใช่ตั้งแต่กว่าจะตั้งตัวได้ก็สักพักหนึ่ง
ครับ
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ก็ค่อน